ภูเกียรตินะครับสนามแพนเตอร์วูด
ไม่มีฮะ
ไม่มีครับ ไปแล้วนะครับ การไปเตรียมยืนรอขึ้นที คนที่สองปุกปุยนะครับ
ขอยืมลูกก่อนนะ
สวยงามมากครับ
อ่ะน้องกันตามน้องกัน
จบได้สวย ต้องการหน่อย
ฮะ
ซ้อมก่อนทีหนึ่งแล้วก็ตี ต่อไปคนที่สามนะครับเด็กฝึกนะครับ เด็กฝึกให้คาบลูกกอล์ฟนะครับ ซ้อมวง น้องกันนะครับ โอเค ตี สวย